มาเลยจ้าพี่ๆจ๋าวันนี้นะรองเท้าแตะรองเท้ารำรองนะคะสำหรับสาวๆโดยเฉพาะเลยวันนี้ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทแม่ราคาคือดีราคาคือเลิศราคาคือปังสุดๆเลยนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะสำหรับตะกร้า flash sale วันนี้น้องบอกก่อนว่าตะกร้า flash sale เนี่ยมีให้จำนวนจำกัดนะคะแอดมินบอกมีแค่ร้อยออเดอร์แรกเท่านั้นนะจ๊ะใครจะกดเนาะกี่คู่กดได้เลยค่ะแม่ครบร้อยบ้านเมื่อไหร่นะคะน้องปิดตะกร้าเมื่อนั้นเลยหรือว่าสต็อกหมดเนาะแม่สต็อกหมดก็คือไปกดราคาเต็มได้เลยนะคะวันนี้น้องใส่มาให้แค่ร้อยออเดอร์เท่านั้นจ้ะแม่จ๋าสำหรับรองเท้ารำรองนะคะตัวนี้เป็นรองเท้ารำรองที่สามารถใส่ลุยน้ำกันไปได้เลยเหมาะสำหรับฤดูฝนบ้านเราพอดีเลยค่ะวันนี้น้องเลยมาเปิด flash sale ให้พี่ๆเลยนะคะวันนี้มีสีให้เลือกเยอะมากคุณพี่มากดมาเก็บกันไปได้เลยนะตัวนี้กันน้ำน้ำหนักเบานะคะแล้วก็ระบายอากาศดีที่สำคัญก็คือกันลื่นยืดหยุ่นใส่สบายเวลาเดินแล้วไม่เจ็บส้นไม่เจ็บเท้านะคะไม่ทำให้เท้าแตกด้วยตัวนี้ความสูงเนี่ยจะอยู่ประมาณ สามถึงห้า เซนติเมตรเนาะแม่ประมาณนิ้วนิดนิ้วถึงนิ้วครึ่งนะคะใครที่กำลังแบบว่าอยากได้รองเท้าแตะด้วยที่มันเสริมความสูงด้วยคุณพี่ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆแล้วเป็นดีไซน์ที่แบบดูฮาหรูฮาหราสุดๆเลยค่ะคุณพี่จ๋าน้ำหนักเบาค่ะไม่หนักค่ะตัวนี้นะแล้วก็ตัวนี้สามารถใส่ลุยน้ำลุยฝนได้เลยเหมาะสำหรับฤดูนี้พอดีเลยค่ะคุณพี่ Mix and Match ได้หลากหลายลุคเลยไม่ว่าจะแบบเออใส่ไปทะลงทะเลใส่ไปเที่ยวเดินห้างนะคะรวมไปถึงสามารถใส่แบบว่าออกงานไปดินนงดินเนอร์ยังได้เลยแม่ใส่แล้วคือไม่ขัดลุคเลยค่ะนะคะสามารถแต่งตัวกันได้แบบชิลๆเลยวันนี้มีสีให้เลือกเยอะมากพี่ๆมากดเลือกในตะกร้าได้เลยนะสำหรับไซส์นะคะวันนี้มีให้เลือกตั้งแต่ไซส์สามสิบหกนะคะจนถึงสี่สิบนิ้วเลยจ้ะพี่ๆใส่ไซส์เบอร์อะไรตัวนี้ไม่ต้องเพิ่มไซส์เลยสามารถเลือกตรงไซส์ได้เลยนะคะวันนี้มีสีดำนะคะสีขาวสีเทาสีชมพูสีน้ำเงินนะคะสีแดงทับทิมสีเขียวมิ้นท์นะคะสีเหลืองมัสตาร์ดแล้วก็สีม่วงอ่อนค่ะคุณพี่จ๋าวันนี้สีเทากับสีขาวเนี่ยเป็นอะไรที่แบบขายดีมากคุณพี่ไซส์สามเจ็ดสามแปดเนี่ยสต็อกเหลือน้อยมากๆแล้วเนาะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังมองหานะคะไซส์สามเจ็ดสามแปดอยู่พี่ๆสามารถสั่งซื้อตอนนี้ได้เลยมีคูปองจัดส่งฟรีไหมมีค่ะพี่ๆสามารถเก็บคูปองจัดส่งฟรีในไลฟ์ได้เลยนะจะอยู่ซ้ายมือบนค่ะแม่ใครที่เป็นลูกค้าใหม่กดติดตามก่อนได้เลยนะคะกดติดตามเปิดระบบรับคูปองกันไปวันนี้น้องจ๋ามีคูปองให้จำนวนจำกัดนะคะใครเก็บก่อนใช้ก่อนได้ก่อนเนาะแม่บางคนเก็บไปนะคะแล้วทิ้งไว้นะคะระยะเวลาแป๊บหนึ่งไม่ทันเพื่อนแม่คูปองหมดก่อนอดใช้นะจ๊ะน้องช่วยไม่ได้นะแม่นะเพราะฉะนั้นคือใครเก็บคูปองได้แล้วเราได้ราคาสินค้า flash sale แล้วรีบสั่งซื้อรีบชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะตอนนี้ตะกร้า flash sale ใกล้หมดแล้วค่ะใครยังไม่ชำระเงินนะคะรีบชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ